สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊ฟก็จะมาพูดถึงนะคะ แนวข้อสอบแล้วก็แนวการสัมภาษณ์นะคะของลูกจ้างเหมานะคะ ที่ตอนนี้รัฐบาลกำลังประกาศรับนะคะ บุคคลที่จบปริญญาตรีหรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ซึ่งกิ๊ฟก็เคยสอบทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะคะ หมายถึงกระทรวงแล้วก็ ของอำเภอนั่นเองค่ะ ก็แนวข้อสอบนะคะที่กิ๊ฟเคยจดมาก็ถ้าเป็นกระทรวงอ่ะเขาจะให้สัมภาษณ์อย่างเดียว แต่ว่าถ้าเป็นของ อำเภออ่ะเขาจะให้ทั้งสอบด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ด้วย ก็เดี๋ยวจะพูดให้ฟังเนาะ ให้ไวโอเคนะคะ ในเรื่องของข้อสอบนะคะที่เป็นข้อกาเนี่ยในตามประกาศเขาจะเขียนชัดเจนเลยว่าเขาจะออกอะไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวไปเลยค่ะ อ่านอ่ะแนวข้อสอบนะคะที่กิ๊ฟจดมามันมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อกิ๊ฟอะจะมีข้อสอบประมาณว่าโควิดเบอร์อะไร ยอดผู้ติดเชื้อ ห้าอันดับ ห้าอันดับของโลกอะค่ะ ประเทศไหนติดเชื้อมากที่สุด โครงการของรัฐในช่วงนี้จะประกาศให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ อ่าพระราชบัญญัติแผ่นดิน ตาเป็นกฎอะไรถ้าเราต้องยุบโอนย้าย อำเภอเป็นส่วนราชการส่วนไหน รัฐธรรมนูญประกาศใช้เมื่อไหร่ แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับปัจจุบันฉบับที่เท่าไหร่ ฉบับที่สิบสองเนี้ยมีช่วงของการใช้ตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหน กระทรวงมหาดไทยมีเบอร์โทรศัพท์สายด่วนเบอร์อะไร สิบ โครงการที่เป็น โครงการสำคัญประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสาม ก็คือ สิบ แฟลกชิพอะค่ะ คืออะไร เราลองไปหาดูนะ อันนี้ถ้าสอบของอำเภอเนาะ มีพวกของยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ไหนไม่อยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจ วิสัยทัศน์ พันธกิจ ลองไปดูนะคะ มันจะเป็นคำถามแบบเล็กๆน้อยๆ แบบเกี่ยวกับพวกข่าวประจำวัน อย่างเช่นว่าพวก New Normal คืออะไร รู้รับปรับใช้คืออะไร อย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์ก็ ก็จะเป็นการแนะนำตัวเองก่อน พอแนะนำตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะถามแล้วว่าเรามีประสบการณ์การทำงานยังไง เราพูดให้หมดเลยที่มีนะคะ จะมีการจับฉลาก ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงหรือว่าจะเป็นอำเภอ เขาก็จะให้จับฉลากหนึ่งคำถาม ทีเนี้ยพอเราได้คำถามนั้นใช่ไหม เราก็ต้องตอบเขาค่ะ คำถามก็ถ้าเป็นของกระทรวงเงี้ย กิฟได้ว่า New Normal วิถีชีวิตใหม่คืออะไรลองอธิบายไปดู ส่วนของอำเภอเงี้ยก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเรายังไง อย่างเช่นว่าเพื่อนกิฟได้เกี่ยวกับพวก แฟลชม็อบอย่างเงี้ยคิดเห็นยังไง การประยุกต์ใช้ของการเมืองในปัจจุบันเป็นยังไง แล้วก็ถ้าสมมติว่าต้องทำงานล่วงเวลาอย่างเงี้ย คุณจะตัดสินใจยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นคำถามที่วัดความรู้ วัดทัศนคติ ไหวพริบตัวเองอะไรเงี้ย ทำให้เต็มที่ค่ะ ลองดู เพราะว่าคำถามอันเนี้ยไม่ไม่ค่อยพ้นนะ เพราะว่าไปสอบสองที่ก็ประมาณนี้แหละ ก็คือตอบคำถามคล้ายๆกัน แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นกระทรวงเดียวกันด้วยล่ะเนาะ ยังไงก็สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ก็แสดงว่าคุณต้องไปสอบใช่ไหม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผ่านมันไปให้ได้แล้วก็ได้งานทำไปด้วยกันนะคะ สู้ๆ บ๊ายบาย